ดร.ป้อคะเป็นสิวอักเสบทำยังไงดีคะ
อย่างแรกเลยก็ต้องล้างหน้าให้สะอาด เลือกเป็นสบู่ล้างหน้าหรือว่าเจลล้างหน้าที่มีส่วนผสมของพวกสารสกัดพวกเปลือกมังคุดพวกเนี้ยมันจะช่วยในเรื่องของการฆ่าเชื้อพวกสิวอักเสบได้ หลังจากล้างหน้าให้สะอาดแล้วก็แนะนำว่าให้ทาครีมที่มีพวก BHA ที่เปอร์เซ็นต์ต่ำๆนะเพราะว่าทาได้ทั่วใบหน้าเลยก็จะทำให้ลดความมันบนใบหน้า แล้วก็ลดการเกิดสิวใหม่ และถ้าเกิดว่าเรามีพวกสิวอักเสบก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นพวกเจลแต้มสิวหรือว่าโลชั่นแต้มสิวที่แต้มลงบนหัวสิวเนี่ยมันจะมีสาร BHA ที่เลือกสักเปอร์เซ็นต์ประมาณสัก 2% แล้วก็ถ้าเกิดว่ามันเป็นสิวพวกหัวใหญ่ๆเราก็เลือกเป็นพวกเจลแต้มสิวหรือว่าโลชั่นแต้มสิวและมีสารสกัดหอมแดงแล้วก็มีสาร BHA นะพวกเปอร์เซ็นต์ประมาณสัก 2% ก็จะทำให้มันช่วยในเรื่องของการลดสิวอุดตันลดการอักเสบของตัวสิวได้ค่ะก็จะทำให้ลดสิวอักเสบลงได้
ทำตามนี้แล้วรอยสิวเดิมจะหายไปด้วยไหมคะ
หายได้ค่ะเพราะว่า BHA เนี่ยเพราะว่าตัว BHA มันช่วยในเรื่องของการผลัดเซลล์ผิวด้วยทำให้ตัวเซลล์ผิวเก่าเนี่ยที่มันดำๆเนี่ยลอกตัวออกก็จะทำให้ผิวเนี่ยขาวกระจ่างใสขึ้นด้วยแล้วอีกอย่างหนึ่งนะก็เลือกเป็นทานอาหารเสริมดีๆที่ช่วยในเรื่องของการช่วยเรื่องสิวนะคะอย่างเช่นพวกอาหารเสริมที่มีซิก้าหรือว่าสารสกัดใบบัวบกแล้วก็เลือกเป็นซิงค์ พวกซิงค์นะก็จะช่วยทำให้ลดความมันบนใบหน้าได้ด้วย
เดี๋ยวหนูรีบไปทำตามเลยค่ะ
ได้ผลยังไงก็มาอัปเดตให้ฟังด้วยนะ